สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ผมอยู่ที่บ้านว่านเหลืองครับตำบลชากไทยอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาได้รับนะครับการแบ่งปันสวนทุเรียนมาจากคุณแม่ 20 ไร่นะครับมี 400 ต้นของต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับที่สำคัญอายุทุเรียนโอ้โห 20 กว่าปีขึ้นเก่งจริงๆเลยและเขานะครับเห็นการดูแลบำรุงรักษาต้นทุเรียนด้วยคู่หูมหัศจรรย์นะครับจากคุณแม่ตลอดระยะเวลา 8 ปีแล้วส่วนลูกสาวนะเข้ามาดูแลสวนเมื่อปี 65 ตอนนั้นสวนทุเรียนที่เธอได้รับมานะมีอายุแล้วแต่เธอเห็นการกระทำของคุณแม่ด้วยคู่หูมหัศจรรย์มาโดยตลอดที่สำคัญครับเธอมั่นใจทั้งที่เป็นสาวรุ่นแท้ๆนะครับมองว่า คู่หูมหัศจรรย์นั้น แก้ไขทุกวิกฤตไม่ว่าจะเป็นการบีบคั้นของสภาพอากาศที่เหวี่ยงนะครับเธอบอกยิ่งบีบ เธอยิ่งเบ่งหมายความว่าความบีบคั้นนั้นผลผลิตกลับเบ่งมากขึ้นลูกเต็มกลมสวยและที่สำคัญครับเวลารัดอ่อนผลก็ไม่ร่วงเอ๊ะมาดูกันซิว่าสิ่งเหล่านี้มันเกินความจริงหรือไม่จากปากของเธอเองนะครับโอกาสนี้ผมอยู่กับทั้งสองท่านแล้วครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่คือเจ้าของสวน
ค่ะ
ที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นนั้นเกินจริงไหมครับช่วยบอกพี่น้องด้วยชื่ออะไรและผมกล่าวเกินจริงหรือเปล่าเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ ก็ทำสวนกับแม่มาตั้งแต่เริ่มเรียนจบนะคะ ก็อยู่ทำสวนกับแม่แล้วก็เห็นการทำของแม่ตั้งแต่ใช้คู่หูมานะคะ พอแม่ยกให้ก็ใช้ต่อจากแม่ค่ะ ที่เห็นผลชัดเจนก็คือช่วงรัดใบอ่อนนะคะ เพราะว่าช่วงรัดใบอ่อนเนี่ยมันต้องใช้ปุ๋ยมากใช่ไหมคะ ต้องกินอาหารมาก ช่วงรัดใบอ่อนนี้ก็จะพ่น 5 วันถึง 7 วันนะคะ แล้วก็อัตราส่วนก็ใช้ 2 ซองกับ 1 ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตร จากปกติเราจะใช้กัน 1 ขวด 1 ซองนะคะ ต่อน้ำ1,000 ลิตร ช่วงรัดใบอ่อนก็เพิ่มปริมาณมากขึ้น แล้วก็พ่นทุก 5 วันค่ะ ประมาณ 3-4 รอบ จากนั้นก็พ่นปกติได้เลย ลูกไม่ร่วงนะคะ เอาอยู่ค่ะ
ครับถามนิดนึงความภาคภูมิใจครับมันเต็มหัวใจอยากจะเบ่งบานบอกพี่น้องแต่ที่สำคัญครับผู้ที่มาแนะนำสิครับ เขามาเจอสวนแห่งนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับใช้มาคู่กับบริษัทเวิลด์คลาสโดยมีคู่หูนะครับนำมาเสนอที่นี่เป็นอย่างไรนี่ครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเวิลด์คลาสครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะนุชนาถนวลฝ้ายค่ะ ก็ จากที่พาอาจารย์เข้ามาสวนนี้ก็คือเป็นสวนลูกป้าเบญจานะคะ ก็อย่างที่อาจารย์เกริ่นว่า สวนนี้ก็คือใช้คู่หูตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแปลงเนี้ยที่น้องจอยรับมาจากคุณแม่ 20 ไร่เนี่ยค่ะ ก็คือทำให้น้องนะคะ มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์สามเกลอเรานะคะ ก็ได้เอามาใช้ต่อเนื่อง โดยการที่ไม่ต้องไปหาวิธีการใหม่ๆ ซึ่งในปีนี้ก็ด้วยสภาวะแวดล้อม และก็สภาวะอากาศในเรื่องของการทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็เราก็ยังมีที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทอะค่ะ
ครับ
แนะนำวิธีการใช้แล้วก็น้องก็ได้ศึกษาวิธีใหม่ๆ มาประยุกต์ด้วย มันก็เลยทำให้อย่างกับแปลงเนี้ยจะรู้สึกว่าเนี่ยค่ะ บรรยากาศมันแลแบบสบายตา
ครับสบายตาแล้วก็เย็นนะฮะเย็นสบายครับ
ใบ ใช่นะคะ ใบลูกอะไรก็ยังดูแลแบบสดใส ใบเขียวลูกสวยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ผมอยากถามต่อครับว่าตอนแรกๆอะ ที่น้องจอยเนี่ยนะครับ ได้เห็นคุณแม่ทำเนี่ย ได้ข่าวมาว่า บอกว่า แม่อย่าไปเชื่อนักนะเขาอาจจะหลอกก็ได้มันจริงไหมครับ
จริงค่ะ ก็คิดว่า ผลิตภัณฑ์อะไรวะจะใช้อย่างเดียวตลอดไปเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงทำใบช่วงเป็นลูกหรือว่าพ่นโคนรักษาต้นเน่าอะไรเงี้ยมันจริงเหรอแล้วมีอาหารของพืช13ชนิดแล้วใช้ตลอดอ่ะจะได้จริงเหรอ
คือเนี่ยครับเธอคือคนรุ่นใหม่นะครับ คือเห็นมาเยอะอะที่สวนอื่นๆเขาอะใช้เป็น20 30อย่างถูกไหมครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้ใช้แบบนี้ช่วงนี้ใช้แบบนี้ทำใบใช้อีกอย่างหนึ่งแต่คู่หูเนี่ยใช้ได้ตลอดคือตัวเดียว
นี่ก็ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ
ค่ะแล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวอื่น
ก็เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่นะครับโดยปกติก็จะมักจะดูนะครับ YouTube ต่างๆดูผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายถูกไหมครับ
ค่ะ
มีหลากหลายบริษัทเหลือเกินที่แข่งขันกันประชันกันเพื่อให้เห็นประโยชน์กับพืชผล
ค่ะ
ตรงนี้20 ไร่ 400 ต้นเนี่ย ตอนที่เราดูแลมาเนี่ยนะครับ ผลผลิตเนี่ยที่ได้เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้าง
อย่างปีนี้จะเห็นได้ชัดคืออากาศร้อนร้อนจัดร้อนจัดแล้วก็ไม่มีฝนเลยปกติมันจะไม่ค่อยโตอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้น้ำฝนเลย แต่ว่าเราใช้ไคโตซานไป2ซองกับ1ขวดเพิ่มอัตราค่ะก็ทำให้พูนเบ่งลูกโต
ในภาวะบีบก็สามารถทำให้เบ่งได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าสิ่งที่น้องจอยได้เห็นก็คือเป็นพลังต่อจากคุณแม่เลยไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
เราสามารถอ่านหนังสือตรงกลางเล่มไปจนจบเล่มได้ในอนาคตถูกไหมครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งของชาวสวนและเห็นว่าน้องจอยเนี่ยก็ได้ประโยชน์มากกว่าตอนนี้เห็นว่าต้นทุนของเราเป็นศูนย์มันยังไงเล่าผมฟังหน่อยเถอะเรื่องต้นทุนเป็นศูนย์เนี่ย
ต้นทุนเป็นศูนย์ก็คือเราซื้อ
เดี๋ยวนี้
ซื้อใช้ใช่ไหมคะ เราก็ได้เงินคืน ยิ่งซื้อมากก็ยิ่งได้เงินคืนมาก เราไม่ต้องใช้ตัวอื่น ก็ทำให้ลดต้นทุนไปอีก เพิ่มผลผลิตอีกด้วย
โอ้
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึง
อะไรครับอ้าว
ที่เขาบอกว่าใช้คู่หูแล้วทุเรียนจะแก่เร็วกว่าปกติ จาก 120 วันจะเหลือประมาณ 100 วัน
จริงเหรอ
ค่ะ
อ๋อมันหมายความว่ามันแก่เร็วกว่าปกติในความคิดของเราเพราะอะไรมันถึงแก่เร็วกว่าปกติ
มันมีสารอาหารครบถ้วนใช่ไหม
มันเต็มที่
อ๋ออาหารสะสมครบถ้วน
ค่ะ
เหมาะแล้วเต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฉันสุขให้คนได้ไปบริโภคดีกว่า ผมถามนิดนึง ผลผลิตเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าน้ำหนักแต่ละลูกเนี่ยคำว่าสม่ำเสมอมันคืออะไร
ก็คือลูกโตเสมอกัน
กิโลเท่าไหร่กี่กิโลต่อลูก
3 4 5
3 4 5มาตรฐาน
ค่ะ
ลงกล่องเรียกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วก็สีของเนื้อมันล่ะครับ
สีความแก่ความหวานแล้วก็แป้งจะเข้าเร็วกว่าปกติหนามเขียวสวยค่ะหนามสะอาด
ครับผู้ที่เขาเคยมาตัดของเราต้องเรียกว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินเสียงที่เขาพูดกันเราเวลาเราเดินเข้าไปในสวนแล้วเขาตัด เขาพูดกันว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับสวนของเรา
เขาก็บอกว่าทุเรียนสวยเหมือนเจ้าของ
แหมพูดแล้วเขินแทนนะครับท่านที่เคารพครับนี่แหละครับสวยเหมือนเจ้าของก็หมายความว่าเจ้าของที่นี่สวยนะครับเธอนั้นมีทรัพยากรส่วนตัวคือความสวยงามแต่เธอยังมีทรัพยากรที่ดูแลบำรุงรักษาต้นพืชของเธอนะครับด้วยที่เรียกกันว่าทำให้มันสมบูรณ์เนี่ยนะครับด้วยสามเกลอเวอร์แพน ลืมถามไปแล้วหญิงเกษตรล่ะครับใช้ยังไง
หญิงเกษตร ก็ใช้ทุกช่วงเลยค่ะ ช่วงทำใบช่วงเตรียมต้นเตรียมใบก่อนที่จะเอาดอกก็ใส่ค่ะ ดอกออกก็ใส่ หลังจากดอกบานขึ้นลูกแล้วก็ใส่
ครับ
ค่ะ
มันเพิ่มเติมจากตอนที่ใช้คู่หูอย่างไรครับ
เพิ่มเติมก็ช่วยทางดิน เพราะว่าปกติพืชก็ต้องการทั้งทางใบแล้วก็ทางดิน
อ๋อครับก็ถือว่าครบถ้วนเลย
ครบถ้วนเลย
ถึงว่ามัน100 วันมันถึงได้ก่อนเขาเนาะอันนี้แหละครับท่านที่เคารพครับนี่คือเสียงสะท้อนสำคัญของนักการเกษตรรุ่นใหม่ที่เรียกกันได้ว่าเป็นหัวก้าวหน้าหัวไวโดยที่มีคุณแม่คอยปูพื้นฐานไว้แล้วในส่วนของ
ค่ะ
ผู้ที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ครับมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังลังเลลังใจว่าเอ๊ะมันได้จริงหรือทั้งผลผลิตทั้งต้นทุนเป็นศูนย์มันจริงหรือไม่ครับ
ค่ะก็ใครที่ยังกล้าๆกลัวๆเนาะใครที่ลองยังศึกษาอยู่อะค่ะรีบตัดสินใจอะค่ะลองใช้แล้วตัวที่จะเป็นตัวบ่งชี้ก็คือผลผลิตในสวนหรือต้นไม้ที่อยู่ในสวนนั่นเองนะคะอย่างที่น้องจอยบอกว่าใช้แล้วได้ส่วนลดเงินคืนนะคะก็คือบริษัทนะคะทำในรูปแบบของระบบสมาชิกเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการดูแลสมาชิกนะคะในเรื่องของ อยากให้เกษตรกรได้ใช้ของดีราคาถูก เพราะฉะนั้นสโลแกนก็คือยิ่งใช้มันต้องยิ่งได้ลดลงลดลง จนใครที่ใช้ 2 ปี 3 ปีขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยถ้าใช้แล้วมีการบอกต่อนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องเหมือนได้ใช้ของฟรีนะคะ เหมือนเช่นบ้านนี้อุทัยรัศมีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะคะทุกคนที่ ยังไม่ตัดสินใจนะคะ ก็รีบตัดสินใจนะคะ เรามีสำนักงานภาคอยู่ที่จันทบุรีอยู่แล้ว ง่ายมากในการที่จะหามาใช้นะคะ หรือไม่ก็เนี่ยค่ะ ติดต่อทางป้าเบญจาน้องจอยได้เลยนะคะ หรือผู้นำเราทั่วประเทศนะคะ พร้อม support ค่ะ
โอ้โห ท่านผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ครับ ท่านให้ความรู้ความกระจ่างว่าเกษตรกรไทยนั้นมีพลังเหลือเฟือที่จะดูนะครับว่านี่คือต้นแบบนะครับที่สามารถเลียนแบบได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวครับวันนี้แต่ละย่างก้าวของน้องจอยนะครับเรียกได้ว่าเงินตามก้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเธอนั้นไม่ต้องโดนแดดก็ได้ครับไม่ต้องโดนอะไรก็ได้เพราะเธอนั้นนะครับอยู่ด้วยพลังของคุณภาพของสินค้าสามเกลอการตลาดที่มีการแบ่งปันและตอบแทนท่านนั้นสามารถใช้ชีวิตอย่างที่เรียกกันว่าสุขสบายและสำคัญครับนี่คือการเกษตรยุคใหม่ที่จะผันแปรชีวิตทุกชีวิตครับให้ก้าวหน้าและยั่งยืนเพิ่มผลผลิตเพิ่มผลกำไรครับลดต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญวันนี้มิสเตอร์เกษตรต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้
ขอบคุณค่ะ
ข้อกระจ่างและที่เรียกสำคัญว่าเบิกทางสำหรับนักการเกษตรยุคใหม่ทุกคนวันนี้มิสเตอร์เกษตรขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด้วย3เกลอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้ เย้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว